สวัสดีค่ะ น้องๆอนุบาลสอง วันนี้ครูกิ๊กมีเรื่องราวดีๆของข้าวสวยข้าวต้มมาฝากค่ะ เรื่องทำงานบ้านสนุกจัง แล้วเด็กๆล่ะคะ ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่บ้างหรือเปล่า เรามาฟังกันดีกว่าค่ะ ว่าเด็กๆทั้งสองช่วยอะไรกันบ้าง ปิดเทอมพี่น้องอยู่บ้าน ได้หยุดนานๆวันว่างมากมาย แต่พ่อต้องไปทำงาน แม่มีงานบ้านยังพักไม่ได้ ข้าวสวยขอช่วยรีดผ้า ข้าวต้มอาสาทำกับข้าวให้ คุณแม่ยิ้มแล้วรีบบอก ยังไม่ได้หรอก งานยากเกินไปสำหรับหนูๆ แถมยังอันตรายเสียด้วย พ่อแม่ต้องช่วย หนูถึงทำได้ แต่มีงานอีกหลายอย่าง เด็กๆช่วยบ้าง งานเสร็จเร็วไวเก็บที่นอน
ตื่นเช้าช่วย
ผ้าห่มและหมอนพับจัดวางไว้ ผ้าห่มแปลงกายเป็นดอกกุหลาบ โอ้โห เจ๋งจังเลยครับพี่ แล้วช่วยปัดกวาดเช็ดถู โต๊ะเตียงและตู้ให้ดูเหมือนใหม่ ทั้งสองแข่งกันเป็นนักสืบ ตามหาร่องรอยของฝุ่นตัวร้ายกันเถอะ ข้าวสวยเริ่มกวาดห้องนอน แต่ฝุ่นปลิวว่อน กวาดต่อไม่ไหว เบื่อ เหนื่อย หมดแรงแล้วนะ ร้องเรียก แม่จ๋า แม่จ๋า ช่วยหนูเร็วไว แม่บอกให้ใจเย็นๆ นี่ไงแม่เห็นพัดลมเปิดไว้ ลมแรงพัดฝุ่นฟุ้งทั่ว แต่ไม่ต้องกลัวปิดแล้วก็หาย ปิดพัดลมแล้วเปิดเพลงดีกว่าจ้ะเด็กๆ กวาดห้องไปร้องเพลงเต้นรำไปด้วยก็ได้นะ แย่แล้วข้าวต้มไม่ระวัง ชนของข้างหลังตกแตกกระจาย ข้าวต้มขอโทษเสียงอ่อยทำหน้าจ่อยๆ น้ำตาจะไหล แม่ยิ้มบอกว่าไม่โกรธไม่โกรธแม่ไม่โกรธหนูหรอก เพราะลูกขอโทษและไม่ตั้งใจ แต่ต้องช่วยกันเก็บแล้ว ก่อนคมเศษแก้วบาดเท้าของใคร ดูรอบๆให้ดีและอย่าใช้มือเปล่าหยิบเศษแก้วนะจ๊ะ โจรสลัดตามหาเศษอัญมณีล้ำค่ากันเถอะ มาแข่งกันเอาของเล่นใส่ตะกร้ากันเถอะ ตอนบ่ายนั่งเล่นด้วยกันพี่น้องแบ่งปันของเล่นมากมาย เล่นเสร็จเก็บวางเข้าที่เป็นระเบียบดีพ่อแม่ปลื้มใจ แต่วางเบาๆนะของจะได้อยู่กับเรานานๆ ตกเย็นแบ่งงานกันทำข้าวสวยรดน้ำต้นไม้ดอกไม้ ฝนเทลงมาแล้วจ้าดอกไม้จ๋า ข้าวต้มให้อาหารถุงเงินเจ้าหมากินเพลินท้องอิ่มสบาย เม็ดฝนเทลงมาแล้วรีบกินแล้ว วันนี้เหนื่อยมาทั้งวันทุกคนช่วยกันงานถึงเสร็จไว ถึงเวลากินข้าวพร้อมหน้าฝีมือแม่จะอร่อยถูกใจ หนูจะช่วยแบบนี้ทุกวันเลยค่ะแม่ วันนี้เด็กๆช่วยพ่อแม่ได้เยอะทีเดียว คืนนี้พ่อแม่อยู่ว่าง เพราะงานหลายอย่างพี่น้องช่วยไว้ จึงมีเวลาเล่านิทานให้ฟังแสนนานพี่น้องสุขใจ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ข้าวสวยข้าวต้ม ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน แล้วเด็กๆล่ะคะทำอะไรที่บ้านกันบ้าง แต่ก่อนจบบทนี้เรามาทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนกันค่ะ ง่ายๆ แล้วเราช่วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ